วันนี้นะครับเราจะมาแอบดูพี่ๆที่ Big Mountain นะครับ วันนี้ HORMONES ครับ ขอไปดูลูกพี่รุ่นใหญ่กันครับ เอ๊ะรุ่นพี่อยู่ไหนกันหมดนะ โอ้ย เดี๋ยวเอาคลิปไปฝากเพื่อนๆชาว HORMONES ก่อน โอ้นี่
ไอ้บ้า
เฮ้ย เฮ้ยใครอะ
จีบเขาอะตายแล้ว ผู้ชายจีบอะ
พี่
เฮ้ย บอกว่าให้จีบ
เขินจังเลยอะค่ะ
พี่ครับขออนุญาตหน่อยครับพี่ครับ
ค่ะ
ผมมาจาก HORMONES นะครับ
ดีค่ะ
ตอนนี้อะไรนะ
จำได้ไหมอะ
VR สอดรู้สอดเห็นนะฮะ VR สอดรู้สอดเห็นอันนี้พี่มัมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่มัมน่ารักมากเลยอะครับ
Do you love me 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 me
โอ้โห
พี่วันนี้พี่มัมอยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ พี่มัมไม่ได้อยู่คนเดียว พี่มัมมากับสามีอีก10
ค่ะ
กว่าท่านค่ะ
โอ้โหพี่มัมมีผัวด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าที่มาเป็นเมียหมดฮะ
เฮ้ย เมียกลางคืน
โอ้ย
กลางวันเป็นผัวค่ะ
โอ้พี่มัมสักเพลงครับพี่มัมครับ
ที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกันอาจุกันดุกอาจุกันดุก
ขอบคุณครับโอ้จาก VR สอดรู้สอดเห็นนะฮะอุ้ยมาดูเท่าต่อไปโอ้โหรองเท้าฮะ โอ้ยเป็นลายงูครับ จะมีไก่หรือเปล่าฮะกินไก่อยู่ข้างในหรือเปล่า โอ้โหไก่ตัวใหญ่มากนะ ใครนะ เฮ้ย
อ้าว
พี่เอสสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้พี่มาบิ๊กเมลเทนด้วยเหรอครับพี่วันนี้
มาครับมาปั๊บไปเย่กึดกึดกึดโอ้
โอ้ อะไรคือกึดกึดฮะทานไม่เข้าเหรอฮะ
กึดกึด ไม่เข้าครับแหม อันนี้รายการอะไรครับเนี่ย
อ๋อ VR สอดรู้สอดเห็นจากไวไววุ่นครับ
อ๋อ อ๋อยังไงฝากด้วยนะฮะ
ฝากอะไรฮะ
อีทงูเห่าผัดเผ็ดปั๊บปะเย่เอ๊ะเอ๊ะนี่
แค่นี้ฮะ งูเห่าผัดเผ็ดที่เป็นอะไรฮะ
มันเป็นเพลงที่กำลังจะออกอัลบั้มใหม่ขึ้นมานะครับ
อ๋อครับโอ้ โหพี่มัม
เอาท่อนฮุกไหมท่อนฮุกไหม
สังคังล่วงแล้ว
เอาท่อนฮุกไหมท่อนฮุกไหม
ทอดฮุกลองฮุกทอดฮุก
อะ แม่งูเห่าผัดเผ็ดเจ็บแสบแค้นจะทนพิษมันโดนตัวเรา อาชีวะมาลายถ้าใครทำมันเจ็บอาชีวะมาลายถ้าแค่นำมาทำลายกลายมาเป็นแมงงู
โอ้โหเพลงใหม่จากพี่อีทนะครับพี่
งูเห่าผัดเผ
โอ้ยขอ 2 จานนะพี่นะ
็ด ได้ครับสองจานทุย
ขอบคุณครับ เดี๋ยววีอาร์ซอดรู้ซอดเห็นไปต่อแล้วกันนะครับว่ามีใครมาบ้าง
โอ้ ได้เลยครับ
เฮ้ยคนต่อไป โอ้ยมีกีตาร์ด้วยฮะโอ้ยกีตาร์นี่สายถูกกว่านะฮะเนี่ย ถูกกว่าตัวฮะโอ้ยมาแล้วหลับด้วยฮะหลับด้วยใครไม่รู้เฮ้ยผมหยิกหยิกใครฮะ เฮ้ยพี่ครับขออนุญาตหน่อยนะครับพี่
อ้าวสวัสดีครับ
อุ้ยใครอุ้ยพี่เสกอะครับเนี่ย
ผมแหวนปกรณ์ครับ
โอ้แหวนประกรณ์
แหวนปกรณ์ครับผม
ปังปอนนะฮะ
ครับผม
เอาเป็นไงบ้างพี่ครับวันนี้
ก็วันนี้ก็สวัสดีครับก็ทักทายพี่น้องชาวแมนจูเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับ
ครับVR ซอดรู้ซอดเห็นครับ
อาสรุปเห็นของ JOBMANJU ครับวันนี้ก็
ครับ ครับผม
ผมได้มีโอกาสได้มาเปิดสังกัดค่ายเพลงของตัวเองแล้วนะครับนะฮะ
โอ้ฮะพี่ฮะ
วันนี้ก็เปิดค่ายเพลง2 Sound Record นะครับ
อันนี้ค่ายนี้ค่ายเดียวกับบัวขาวป่ะฮะ
ค่ายเดียวกับบัวขาวครับชุดจะบ้าไม่ใช่ครับผมเป็นค่ายเพลงครับ2 Sound Record นะครับฝากด้วยก็
ครับ
อัลบั้มชุดแรกก็จะมีของผมเองแหวนพรปอนครับฝากด้วยครับกับผลงานที่มีชื่อว่าชุด
ชื่อว่า
ไซติ่งเลงโทนครับ
ไส้ติ่งลิงโทน
ครับผมฝากไว้ด้วยครับเป็นแนวเพลงแนวลูกทุ่งสามช่าเพื่อชีวิตครับสนุกสนาน
ฮะ ขอท่อนฮุกได้ไหมครับพี่
นะครับ ใส่ติ่งลิงโทนฉันห้อยฉันหอนรถมีประจำเพราะฉันคิดถึงเธอคิดถึงสาวใจดำคนนั้นเหลือเกินใส่ติ่งลิงโทน
อ่ะพอแล้วครับพอแล้วครับพี่เพื่อนผมว่าไส้ติ่งจะแตกแล้วครับพี่
ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับไส้ติ่งลิงโทนครับ
เอาพี่ก่อนพี่เอา
อัลบั้มชุดนี้ผมเขียนเพลงเอง
ครับผม
ขายเอง
ฮะ
เจ๊งเองครับท่านครับ
ครับ
แล้วใคร
ก็
พูด
ฟังคะใครฟัง
ฟังเองครับ
ฟังเอง
ก็อัลบั้มชุดนี้ก็ไปหาดูได้ตามเคเบิลทั่วไปนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เคเบิลทีวีนะครับ
เป็นอะไร
ไม่ใช่เคเบิลทีวีนะครับตามสายเคเบิลผมจะห้อยโหนตรงเตงอยู่นะครับ
เป็นเคเบิลนะฮะ ครับโอ้โห
จะให้
ส่งท้ายเพลงพี่สักเพลงครับสักเพลงฮะ ยืนให้ยืนให้ยืนให้ยืนรอเลยพี่
อัลบั้มชุดใหม่แล้วกันนะครับ บางคนถามว่าเอ๊ะร้องแต่เพลงของคนอื่นบางคนว่า ทำเพลงอัลบั้มของตัวเองไหมตอนนี้ก็มีทำแล้วนะครับผม ชื่อ ศิลปินว่าแหวนแมวเหมียวฝากด้วยครับกับผลงานเพลงที่ชื่อว่าให้ตายไปกับใจครับตอนนี้โหลดได้นะครับที่กดดอกจัน4526แล้วก็เผาแม่งเลยนะครับ
ครับเป็นดอกไม้จันทร์นะฮะขอบคุณครับพี่สักท่อนฮุกท่อนฮุกพี่ท่อนฮุก
ดอกไม้จันทร์นะครับผม ไปที่ชอบของเธอดีกว่าไหม ไป ได้โปรดเข้าใจ ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอได้ยินไหม ออกไปพ้นฉันไม่อยากพบเจอ ฉันไม่อยาก ถึงเธอคนสวยใจดำสิ่งที่ยังไม่จบครับทำกับฉันมันช้ำเจียนตาย
ขอบคุณครับพี่เสกครับขอบคุณมาก ไม่ทันแล้วครับพี่เวลาจะหมดแล้วครับพี่มึงกินเวลาเยอะมาก มาดูต่อไปพี่มาปลุกหน่อยครับพี่มาปลุกหน่อยครับนี่สาวๆหลับอยู่
เธอทำกับฉันเหมือนคนไม่เคยรู้จั
โอ้โหนะครับเพลงดังมากครับฟังจนหลับเลยนะฮะ
ก เธอทำกับฉัน ให้ฉันนั้นต้องอกหัก
ตื่น ตื่นมีผู้
เมื่อฉันนั้นมีรัก
ตื่น ตื่น
ฉันไม่อยากพบอยากเจอ
ตื่น
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว
ซาลาเปากูอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลับต่อหลับต่อดีกว่า
ไส้หมูสองลูก
อ้าวโถ่เอ้ยซาลาเปาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอะเนี่ย
เพลียครับเมื่อคืนนี้ตี 3
โอ้โหดูสิ
ทำไมคะ ทำไมคะร้องเพลงร้องเพลงเหรอคะ
ไม่ใช่ครับนอนกับแฟนเขาครับตี 3
อ้าว
เฮ้ยตื่นเมื่อกี้ตบหัวไปตื่นมาจะเยี่ยวที่นอนไหมอะ
โอเค เอางี้เดี๋ยวมาเจอกับ VR ซอสรู้ซอสเห็นครับคนต่อไปฮะ
ใครเอ่ยเราอยากรู้เขาต้องรอแน่เลย คุณเป็นใครคะ
ว้าวสวัสดีครับพี่น้อง
ฮะ
ผมจะมาร้องเพลงตึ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 ง
คุณคะอันนั้น
ว้าว
ไอ้เย็กเป็กหัวไม่ใช่กอง
วันนี้ครับ VR ชอบรู้เห็นใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว
พี่เดี๋ยวจะไปไหนครับ
คุณคะ
เราจะกลับบ้านครับ
ถังขยะอันนั้นขยะค่ะคุณ
เอาตลอดเลยฮะเอางี้ดีกว่าวันนี้ครับมาเจอกับพี่ๆที่จะมาที่
ยังไง
Big Mountain วันนี้น้อง VR ชอบรู้ซ่อนเห็นเนี่ยต้อง
ครับ
อิ่มๆกับพี่ๆกันแล้วนะฮะ ถ้ายังจำกันได้ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตโชว์หล่อนิดนึง
ค่ะ สักนิดนึงสักนิดนึงเพราะว่าเวลาแต่งตัวมันดูเยอะเกินไปนะคะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะ
โอ้โหหล่อมากเลยอ่ะเหมือนจาพนมเลยค่ะพี่คะ
ป๊าบ นี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเรื่องจาพนมนี่ต้อง
เล่นยังไงคะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหลำบึกมากเลยอ่ะ
โชว์พลังโชว์พลัง
บอกตรงเหม
เจ้าพนมื
อนผัวเก่ามาก
ช้างกูอยู่ไหน จ้ามาจ้าทีจ้า
เฮ้ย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 อันนั้นจาเอ้ยเดี๋ยวก่อนขอโทษนะคะอันนั้นจาพนมหรือคนบ้าคะนั่น โอ้โหผมทรงบาร์โค้ดด้วยหล่อมาก
อย่าลืมเจอกันนะคะที่ Big Mountain กับ VR ชอบรู้ซอยเห็นอย่าลืมตามไปนะน้องๆ
สักนิดนึงคุณจริงๆแล้วคุณชื่ออะไรคะ
กับพี่ๆ JOBMANJU
จำเอาไว้นะคะจบ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ฝากน้องๆชาวอะไรนะฮอร์โมนเย็บ
ไม่
มงอะไรนะ
เอาหมู
ชื่ออะไรนะ
JOBMANJU
JOBMANJU นี่
อีก
อีทหัวโปก
ไอ้ โอ้โห
อีท
หาหัวเยี่ยวได้มั้งเนี่ย
ก็พี่โชว์แล้วก็ผมแหวนปอนปอนฝากผลงานพวกเราไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ผลงานเพลงครับ
ครับของผมมีด้วย
เอาฝากผลงานเพลงหน่อยเชิญเลย
เพลงชาวล็อกเลย
เชิญครับ
ชื่อว่าเพลงหนึ่งสมอง
เชิญเรา
ก็สมองของฉัน ที่ใครน่ะดูว่างเปล่า แต่รู้ว่ามันมีเพียงเรา
เขาก็ได้เสียกันแล้วนะคะ
ว้าว แล้วเจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายชาวฮอร์โมนทุกคนเดี๋ยวให้มีภาค2กันนะครับ
ใครเอาผ้าเหี้ยอะไรมาโยนใส่จมูกกูเนี่ย
เฮ้ยตื่นยังคนนั้นอะ